เดนจิ ติดติดติดครับ โอเค
ติด
ติดติดติดครับติดติด
ตามกฎหมายเขาไม่ให้เปิดนะ
เขาไม่ให้เปิด ตัวนี้ ครบเลยนะ ครับ ใช่ นี่ภายใน โอ้โหสวย แน่สวยนะครับ อันนี้มี โอเคโอเคโอเคขออภัย มา การอยู่นี่เขามีแจสำรอง ตัดสูงเปล่าเนี่ยไม่มั้ง โอ้ใช้ได้ สวัสดีครับวันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศนะครับเรามาเอาเจ้าไทเกอร์เรานะครับ จะไปเปลี่ยนยาง นะครับ ยางหมดอายุแล้ว เดนจิ
ติด
ติดติดติดครับ โอเค
ฝั่งนี้ก็ติดนะติด
ติดติดติดครับติดติด
คือ ถ้า ตามกฎหมายเขาไม่ให้เปิดนะ
เขาไม่ให้เปิด
ก็ต้องครอบไว้ไง
ใช่ ตัวนี้ ครบเลยนะ
ไปครับ สวยสวย
รอบคันหน่อย สีสันก็
ก็เยอะอยู่ครับ ก็จะถามข้อมูลทั่วไปก่อน
ครับ
ใช้มาเป็นยังไงอะไร
ใช่ นี่ภายใน โอ้โหสวย ภายในสวยนะครับ อันนี้มี ตัวปิดท้ายกระบะอีกโอเคข้างใน ก็ขนของได้ อืม กระทะผ่าอีกเนาะ ถ้าผ่าขอบ16
เออ ใช่
ดูสวยเหมือนกันเนาะ
สวยครับ
แต่ยาง
คลาสสิกคลาสสิก
คลาสสิกใช่ป่ะพี่
ใช่ถ้าไปใส่แม็กแต่งไม่ค่อยสวย
อืม
ต้องอย่างนี้อ่ะพี่ เนี่ยดิบดิบ
ทรงน่าจะเป็นพวกออสซี่เนี่ย
เออ
แต่งสไตล์ออสเตรเลีย
ใช่สี
ใช่ครับ โห นี่ก็ สมบูรณ์ไม่มีอะไรฮะนี่ โอเค เดี๋ยวอาจจะต้องต่อ
ดูเครื่องใช่ไหมครับพี่
ครับพี่ เมื่อกี้ไปลองมาละเรียบร้อยเลยพี่ นี่ครับ ดูอีกรอบหนึ่ง ดู นี่โตโยต้า
สติ๊กเกอร์ครบครับ สติ๊กเกอร์ครบน็อตไม่ขยับ
19196ครับ
น็อตไม่ขยับเลย
ใช่ใช่นี่
สติ๊กเกอร์ยังครบเลยโอ้โห น็อตเนี่ยยังไม่ขยับเลยขนาดอุปกรณ์
นี่ไม่เคยแกะเลยเนี่ย
ไม่เคยแกะเครื่องยนต์เนี่ยผมว่าไม่เคยแกะนะ
ใช่เครื่องสมบูรณ์มากเลยเนาะ
สมบูรณ์ครับ โอเค
ฝาท้ายก็ ฝาก็ไม่น่าจะเคยแกะเนาะ ดูยากอันนี้
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเนาะ
อย่างนี้ไม่เคยสีเดิมๆแบบนี้เลย
ใช่
ถ้าทำสีใหม่มันจะหนา
power ก็ เทอร์โบก็ไม่เยิ้มเท่าไหร่ไม่เยิ้มเครื่องแห้งๆเลยอ่ะ
ๆแห้งครับแต่
มาน้ำใหม่
<laughs> ยางเยิงก็ธรรมดา เสื่อมตามทางกาลเวลา
นี่ได้นี่ต้องเปลี่ยน
แต่หม้อน้ำใหม่แล้ว
มาน้ำใหม่
หายห่วง
น้ำเทียบก็ไม่เป็นไร ได้อยู่
ท่อนี้ก็ใหม่นิ่มๆนิ่มๆอยู่
ท่อใหม่ อ๋อลืม
ดีปั๊มดี
ขอสไลด์รอบพี่ลืมดู
อ่ะ โอเคโอเคเสียบไทยเลยพี่เสียบ
ไอ
อ๋อ
คันอีกคัน3 ปีที่แล้ว3 ปีที่แล้วมันพลาด
เงียบ
ไม่มีเลยอ่ะ
ไม่มีเงียบเลย
นี่อันนี้ฝาปิดหายเนาะ พอมีเสากระยะเรียบร้อย วิน top speed วิน top speed
ครับ
เคมี side bar ก็ สวยในระดับหนึ่ง
โอเค
1KZ ยกสูง สวยอยู่นะคันนี้ เพจเดิม แหมถ้ามันสีน้ำเงินนะโหสุดยอดอ่ะนี่เป็น ไม่เป็นไร สีนี้ก็โอเค
ลูกหมากนี่
ครับ
ลูกหมากนี่ยางกันฝุ่นลูกหมากไม่ขาดนะครับแสดงว่า ต้องบำรุงมาแล้วเนี่ยตรงเนี้ย
อืมครับ
แล้วยางไม่เสื่อมแสดงว่าพวกเนี้ยมันเผิดมันน่าจะมีการเปลี่ยนมาแล้วเนี่ยฮะ
แต่หุ้มเผาก็โอเคอยู่
โอเดียโอเคเลยแต่ที่ เห็นแค่จุดเดียวของช่วงล่างก็คือตรงนี้
ครับ
ยาง รองโช้คเนี่ยฮะแค่นั้นเอง
เราโชค ไม่เป็นไรครับโอเค
แค่นั้นเองครับแล้วก็ torsion bar น่าจะเป็นของแต่งอยู่แล้ว
ครับ
สีล็อก
ล็อกคือมานี่
4x2 4x4 ครับ
โอเค โอเคครับจะคุยราคาต่อ
ได้
เอามีเยิ้มๆหน่อยนี้
เริ่มตรงเหมือนประเก็นของชุด EGR ตรงนี้
เออ โอเคโอเค ครับ
ธรรมดาครับตรงนี้ <laughs> ซ่อมหน่อย ไม่เรียกว่าซ่อมเรียกอะไรบำรุงนิดนึง
อืม
แต่อู่ไหนก็ทำได้อย่างเงี้ย
โอเคได้อยู่ครับเดี๋ยวลอง คุยราคาก่อนว่าเป็นไง
ดีครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันครับดูนะครับว่าคนที่ซื้อไทเกอร์คันนี้ สนใจเนี่ยผมว่าไม่ต่ำกว่า20เนาะ
เกินพี่น่าจะเกิน
เกิน โอเคแต่ว่ารถ ที่ดีครับประมาณ30อ่ะเนาะ
ประมาณ
ใช่ไหมพี่ <laughs> ต้องขอบคุณพี่นะที่ให้โอกาสผมเนี่ย
ครับครับ ยินดีครับ
<laughs> ครับ โอเคโอเคโอเคขออภัย มา
เอกสาร
เอกสารอยู่นี่ขอกุญแจ2 ดอก
ใช่กุญแจเรากุญแจดองอยู่ในถุงนี้หมดแล้วครับ
โอเคได้ครับได้ครับ
เล่มแล้วก็เอกสารประกันอยู่ในนี้หมด
แอร์เย็นไหมพี่
ใช่ครับ
แอร์ฉ่ำน้ำมันพอมีไหมพี่
น้ำมันพอมีอยู่ครับ
โอเค
เย็น
ขีดหนึ่งเนาะ
ออกไง
ได้โอเคครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
เดินทางปลอดภัยครับ
ขอบคุณครับที่มาช่วยเนาะเดี๋ยวขออนุญาตเอาลงช่องนะดีครับนะครับ
ได้ครับ
<laughs> เฮ้ย
การจะต้องไปดูต่อ
ฮะ
รายการจะต้องไปดูต่อ
ตอนนี้ครับ
ได้
โอ้โหขอบคุณครับผมขอบคุณครับเชิญนะครับ
ครับโอเคพี่ขับรถดีนะครับ
ครับครับคุณครับ โอ้พี่ไว้ใจดีมากเลยเดี๋ยวต้อง ขับมาเล่นหน่อย ไม่ขับนานแล้วแหละ แป๊บนึงนะครับ
ถ้ามีอะไรก็ไลน์มาได้นะครับ
ได้ครับขอบคุณครับผมครับขอบคุณมากเลย ฟิล์ม มีฟิล์มไปแล้วเนี่ย ฟิล์ม วินเรียบร้อยนะครับ นี่มันตัดตูดเปล่าเนี่ยไม่มั้ง ไม่น่าตัดตูดเนาะ ยาวเท่านี้แหละมั้ง โอเค ก็สวยดีครับ ทะเบียนได้ทะเบียน664ด้วยตอนนี้โอนเรียบร้อยแล้ว ก็คันนี้แหละ ที่เขาสับเปลี่ยนให้นะ โอเคครับสวัสดีครับวันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศมั่งครับเรามาเอาเจ้าไทเกอร์ของเรานะครับ จะไปเปลี่ยนยาง นะครับ ยางหมดอายุแล้วนะครับ คันนี้ได้มานะครับก็ ต้องเสียฟอร์จูเนอร์อีกคันหนึ่ง 2.7 เนาะ เราจะเอาคันนี้ไปเปลี่ยนยางเนาะครับ คันนี้เป็น Tiger D4D นะครับปี 2000 ประมาณ 2003 เนาะ 2003 2004 ครับประมาณนี้รุ่นที่กำลังจะเปลี่ยนเป็นวีโก้ครับรุ่นสุดท้ายนะ ครับแล้วก็เป็นเกียร์โต้นะครับขับเคลื่อน4ล้อนะครับนี่ ขับเคลื่อน4ล้อเลยนะฮะ มันเป็นรุ่นที่เขาเรียกว่าพิมพ์นิยมนะ ใครเล่นไทเกอร์ คือเจ้าเสือน้อยก็ จะต้องแต่งประมาณนี้นะครับก็คือ คันนี้เขาแต่งสไตล์ Aussie นะครับก็คือมี roll bar นะครับแล้วก็กระทะล้อผ่าประมาณนั้นฮะแต่งสไตล์ Aussie นะครับผมก็ชอบนะ นี่ก็เลยดิวจะเปลี่ยนเป็นยาง mud terrain ครับเพราะว่ายางคันนี้หมดอายุแล้วนะครับ โห ผมเคยมีไทเกอร์อยู่คันหนึ่งอ่ะถ้าดูช่องผมก็ได้จำได้จะเป็นตัวสีน้ำเงินนะคันนั้นเสียดายมากนะครับ คิดถึงมากเลยอ่ะ เพราะเราไม่รู้ว่าตอนนั้นการเวลาเรามีอยู่อ่ะมันจะไม่รู้สึกอะไรนะครับ แต่เวลาเราเสียไปอ่ะ มันจะรู้สึกเลยว่า อะไรหรือรถคันไหนหรืออะไรมันมีคุณค่าต่อจิตใจ คันนี้ผมจะไม่ยอมเสียไปแล้วนะครับ ใช่เพราะว่า มันหาไม่ได้ด้วยนะครับแล้วก็คันนี้แต่งมาเต็มเลย ก็ไม่ถือว่าเต็มมากนะครับก็ปกติเลยก็มี roll bar กันชนหน้ากันชนหลังเหล็กนะครับ มี winch เรียบร้อยนะฮะ winch โช้คแต่งยกสูง2นิ้วประมาณนี้นะครับแต่งก็ ทั่วๆไปนะครับแล้วก็เกียร์แน่นมากเลยครับ แสดงว่าไม่ค่อยได้ใช้นะฮะเนี่ย ทุกอย่างคอนโซล กลางก็ยังดีคอนโซล เนี่ยคอนโซลนี่ก็ยังดีอยู่ครับปกติเลยนะฮะ นะครับ เนี่ยนี่ก็โอเค ได้อยู่เนาะฟิล์มใส ต้องติดฟิล์มใหม่นะครับเขาเห็น เนี่ยผมถ่ายรูปเขาก็เห็นหมดแล้วเนี่ยครับ นี่วันเสาร์ด้วยก็ ตอนเย็นก็เอารถไปเปลี่ยนยางเนาะครับ นี่เราจะเดินทางไปที่ ลาดกระบังนะประมาณนี้นะครับ ก็โชคดีที่ร้านยางที่เป็นยางมัทเลนราคาไม่แรงแล้วก็ ตรงใจด้วยผมจะใช้ Buckshot นะฮะก็คือ Maxxis Buckshot นั่นเองนะครับ น่าจะเป็นรุ่นหนึ่งนะผมเคยใช้ในปาเจโร่ตัวเก่าผมอะ ครับแล้วก็ดีมากเลยนะครับ แล้วคันนี้ก็จะไปถ่ายคลิปไอ้พวกลุยเล็กๆน้อยๆของเราก็ต้องท่องเที่ยว ตรงกระบะหลังเขามีตัว ผ้าใบ ปิดมาด้วยเห็นไหมฮะมันก็จะดีเลย ปิดมาด้วยมันก็จะดีมากเลยโอเคก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเปลี่ยนยางเดี๋ยวเราขับไปแถวลาดกระบังหมู่ยาวเลยครับเคอยู่ที่ท็อปไทยนะครับวันนี้ 6 โมงเย็นแล้วฮะวันเสาร์ เราเอาคันนี้มา เปลี่ยน ยางไว้ก่อนนะครับเพราะว่า ยางมันเริ่มไปแล้ว นี่ เดี๋ยวเปลี่ยน Buckshot ลงครับ Buckshot ปีลึกเอ้ย Buckshot ปีใหม่ แต่ ก็ใช้มาพอสมควรแล้วไม่เป็นไรครับเราเคยใช้รุ่นนี้อยู่ ยางนี้มันก็หมดแล้วเนาะพี่เนาะ <laughs> เริ่มหมดแล้วเนี่ย โอ้ยแย่แย่แย่ ผมพี่ฝากร้านหน่อยดิท็อปไทยเลย
ครับผม
ท็อปไทยทำอะไรบ้างพี่ทำ
ช่วงล่างยกสูงครับแม็กยางช่วงล่างยกสูง
เอารถ
ครับออฟโรดอย่างเดียวครับเน้นออฟโรด
มา จัดหมดอยู่ตรงไหนครับพี่
ลาดกระบัง54ครับ
ลาดกระบัง 54นะครับมาได้
ใช่ ลาดกระบัง54อยู่ติดสนามบินสุวรรณภูมิเลยครับ
อ๋อติดสนามบินเลยโอ้ครับครับอ๋อมาใกล้ๆครับ
ใช่ครับ
สบายๆนะฮะ เราเอา Buckshot ไปก่อนเนาะ
ครับไปพักผ่อนก่อน
เดี๋ย วติดใจเที่ยวเดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนยางใหม่ครับพี่
ครับผม ยางสายลุยต้องที่นี่อย่างเดียวนะครับสายออฟโรดมาเลย
โอเค เออเนาะเยอะมากเลยพี่เดี๋ยวผมขอถ่าย
ได้ครับครับ
ครับ มาดูกันนะยางเยอะจริง โอ้โห ดูดิ ยางสายลุยครับมานี่ได้เลยเนี่ยมีแม็กให้ด้วย ครบทุกอย่างนะครับ อ๋อนี่ไงซุดของผมก็มี 4x4หมดเลย เยอะ โอ้โหเยอะจริงๆนะครับมา นี่ ตัวนี้ โอตันนี่ ดูแม็กสิครับ20มาเลย โอ้โหตัวนี้ก็ เดโกมา ตัวนี้ขอบ18นะ พวกเนี้ย เยอะแยะหมดนะเราก็ ลองดูครับ เราเปลี่ยนออกก่อน ครับเรา อุตส่าห์ถอดล้อแล้วก็ดูแบบช่วงล่างก่อนเนาะ ไม่น่ามีอะไรมากครับช่วงล่างนะครับ ไปก็เริ่มสนิม ตามอายุรถนะฮะ อันนี้ก็จอดอย่างเดียวเลยเนี่ย แอบว่าจะมี diff lock หน่อยไม่มี E-lock air lock ไม่มี นะครับก็ เดิม เดิมล้วนๆเลยนะครับรถ บอกแล้วมีไซส์เรียวเล็กน้อยเนี่ย โช้คยี่ห้ออะไรวะเนี่ย
Tiger Sport Rider รุ่นเก่าๆเขาจะใช้ Procom กัน
โบคอมนะฮะ
ใช่ครับมันจะ
อ๋อ
ไอ
พอดี
ความหนึบนุ่มหนึบใช่ครับนุ่มหนึบได้แต่
พอดีพอดี อ๋อ
สมัยนี้เป็น Profender หมดละ
Profender โอเคโอเคเมื่อก่อนก็
ใช่ครับ Procom ครับ
ยุค
ทนใช้ทนครับ Procom
ครับครับ ยุคโบราณยุคสมัยก่อนเนาะ
ใช่ครับยุคเก่าๆหน่อย
ครับครับโอเคครับ โบคอมนะ <laughs> ตรงยุคตรงสมัย โอเคครับ โอเคเดี๋ยวเราว่ากันนะครับสำหรับ คันนี้ อ่ะ เปลี่ยนยางอยู่ ว่ากันนะเดี๋ยวเราไปรอในร้านดีกว่าน้องบริการพ่นสีด้วย สุดยอดเลยครับ นี่เลย ปึ๊บนี่ บริการดีดีพ่นสีให้ด้วยครับ สำหรับ การเปลี่ยนยางเนี่ยมันก็ดูจะได้ดูรถใหม่ขึ้นนะครับ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับยาง Maxxis Buckshot นะฮะ ดูหล่อขึ้นมาเลยอ่ะ นิดนึง นี่ เป็นยางมัดนะครับ แต่ยางที่เราใส่ตอนแรกไม่ใช่ยางมัดมันเป็นยาง all terrain นะ แมทเทเลนเนาะแก้มันสวยเลยเนี่ยโอ้โหสวยปิ๊งเลย นะครับ ก็เป็นออฟโรดที่วิ่งในเมือง <laughs> แต่ส่วนใหญ่ โอเคนะครับ ประมาณนี้ เปลี่ยนยางก็เท่ไปอีกแบบนะฮะ โอเค โอ้ใช้ได้